สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็มาอยู่นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็วันนี้นะคะ อ้ำก็มาเดินนะคะ เที่ยวชมนะคะ เราก็อาจจะมาหาของทานนะคะ แล้วอ้ำก็มาเจอนะคะ อีกหนึ่งมุมนะคะ ที่มีของอ่ากินแล้วก็ของทานนะคะ ที่น่าทานมากๆนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะว่า สาวๆท่านใดนะคะที่ชอบอะไรบ้างนะคะที่เป็นของกินนะคะอ่านะคะอ้ำเห็นแล้วนะคะว่ามีหลายๆร้านเลยนะคะ เดี๋ยวตามอ้ำมาดูชมนะคะว่ามีอะไรนะคะที่น่าทานบ้างนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะมาเดินเที่ยวนะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ จะได้มาโซนนี้ได้นะคะ ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามอ้ำมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะร้านลูกชิ้นปิ้งนะคะ หมูเอ็นนะคะ หรือว่าหมู แล้วก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็มีเอ็นเนื้อด้วยนะคะ น้ำจิ้มก็รสเด็ดเลยนะคะ อ่า ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เนื้อเอ็นก็มีนะคะ ปูอัดก็มีนะคะ แล้วก็มี ไส้กรอกด้วยนะคะ ค่ะ ก็ไส้กรอกแดงนะคะ อ่า เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็ อ่า เลือกได้เลยนะคะ น่าทาน น่าทานนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ <laughs> อ้ำเองก็ชอบนะคะ ค่ะ ก็ปิ้งกันร้อนๆเลยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ ก็คนละสองไม้สามไม้นะคะ น้ำจิ้มก็น่าทานทีเดียวเลยนะคะ มี อ่า หลายรสเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็นำมาฝากนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานนะคะ อ่า กับลูกชิ้นอร่อยๆนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ อ่า หิวๆแล้วใช่ไหมคะ อ่า นะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆมานะคะ เผื่อว่า อ่า มาโซนนี้นะคะ ก็แวะมานะคะ เดินชมนะคะ เพราะว่ามีของกินนะคะ หลายอย่างทีเดียวเลยนะคะ ค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็เดินพักผ่อนบ้างนะคะ อ่า เพื่อว่าให้เรารู้สึกว่าได้ผ่อนนะคะ ผ่อนคลายบ้างนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาทุกๆวันแล้วนะคะ อ้ำก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มากๆนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ คลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำคลิปอะไร อ่า มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ ค่ะ ไส้กรอกก็มีนะคะ อ้ำเองก็ชอบนะคะ อ่า ชอบแบบไหนก็เลือกเลยนะคะ อ่า มีผักด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมา อ่า ตามอ้ำใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายนะคะ ขอขอบพระคุณที่ดูแลกันเสมอมานะด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ บายบายค่ะ